สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เรามา เจอเจ้าเลิศนะครับ เจ้าเลิศนี่เป็นลูกของแสนอุทัยนะครับ แม่สวยนะครับ อายุของเจ้าเลิศก็5 ปีนะครับ ครับ ส่วนสูงของเจ้าเลิศเนี่ยครับ ก็ตอนนั้นวัดตอนนั้นก็ประมาณ155ตอนนี้น่าจะ160แล้วนะครับ ตอนนี้เรามัดเชือกไว้นะครับ เจ้าเลิศนะครับผลงานการจ่ายลูกของเจ้าเลิศก็ นี่นะครับ ให้ลูกสูงยาวนะครับ สวยนะครับ ให้ลูกตัวเมียนี่ตัวเมียแน่นๆทั้งนั้นเลยครับ น้องตัวนี้ก็ตัวเมียนะครับลูกเจ้าเลิศนะครับ อันนี้ก็ตัวเมียนะครับ ชุดเจ้าเลิศก็จะมีชุดที่ชุดแรกนะครับ ชุดแรกของเจ้าเลิศจะเป็นน้องออมสินนะครับ แล้วก็ชุดนี้ก็เป็นน้องสินหันหลังอยู่นะครับ ชุดนี้ท้ายสวยนะครับ นี่ผลงานของเจ้าเลิศนะครับ เกิดจากแม่สูง140นะครับ138เนี่ยครับนี่ผลงานของเจ้าเลิศ แม่เป็นแม่บอก ลูกของเจ้าเลิศนะครับ นู่นเจ้าเลิศ นะครับขาดความสมบูรณ์นะครับน้ำเลี้ยงเรา เรื่องอาหารการกินนะครับแต่ว่าโครงสร้างมาก่อนนะครับลูกเขา ดูแข้งขา นะครับ นิสัยดีทุกตัวนะครับเชื่อง นะครับจับได้ลูบได้นะครับ แต่ตัวนี้แปลกครับดอกเขาใหญ่มาก จับเขาเลย ตัวนี้เขาใหญ่มาก นะครับ ตัวผู้นะครับตัวนี้แข้งขาใหญ่นะครับ